สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก พีทีประจวบ เอฟซี เปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับผมทางเจ้าบ้านเนี่ยตอนนี้แข่งไป สิบสี่ นัดมี สิบสี่ คะแนนนะครับอยู่ในอันดับ สิบสาม ส่วนทางบุรีรัมย์เนี่ยแข่งไป สิบสี่ นัดมี ยี่สิบ คะแนนอยู่อันดับ ห้า ครับ
ครับตอนนี้รอเวลาครับผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามครับ ผู้ตัดสินคุณนพเดชเมืองงามครับให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันครับวันนี้เจ้าถิ่นต่อพิฆาตพีทีประจวบ เอฟซี อยู่ในชุดเก่งนะครับก็อยู่ในชุดสีส้มดำครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็อยู่ในชุดสีขาวล้วนนะครับ เอาครับมาตรงนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรหมในกดกระตัวและยิงโอ้โหติดเซฟครับแม่ขวัญใจสุขล้อมเซฟไว้ได้ครับโอกาสแรกของเกมครับ มาทางซ้ายครับมาที่เจ้าเช็คสุประโชคสารชาติ ไหลต่อไปศศลักษณ์เล่นกันทางซ้ายเนี่ยครับ สุภชัยขอบอลและโดนผลักล้มเอาแล้วครับแม่เป็นยันโตบาสน่าไปผลักจังหวะนี้ครับเป็นฟรีคิกที่ได้ลุ้นเลยครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ลูกนี้ก็กรรมการไม่มีทางเลือกครับต้องเป่าสถานเดียวในผลักอย่างเงี้ยครับ บาสน่า มีอารมณ์ร่วมในเกมมากไปหน่อยครับสมาธิหลุดก็ไปทำฟาวล์ได้ลุ้นเลยครับจังหวะน่ารักน่าลุ้นเลยนะฮะ
เอาครับซ้ายของอินเกรโซหรือขวาของสุภโชคเป็นอินเกรโซปั่นลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับ แม่บอลเนี่ยตรงกรอบแน่ๆครับแต่ว่าขวัญใจสุขล้อมอ่านทางถูกครับจังหวะนี้ แล้วดูจังหวะนี้รัตนากรเปิดโด่งขึ้นไปบอลอยู่ที่จักรพันธ์แก้วพรหมไหลกลับมาสุภชัยใจเด็ดกดลูกนี้เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ไดเรกฟุตบอลเลยครับบอลไปทางริมเส้นแล้วตบกลับเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงตามน้ำต้องบอกว่าได้ทั้งน้ำหนักได้ทั้งทิศทางครับทางสุภชัยใจเด็ดครับ นี่ฮะโดนซะแล้วครับขวัญชัยลูกนี้ต้องบอกจนปัญญาจริงครับแกไม่มีสิทธิ์รับครับแล้วต้องชมทางสุภชัยด้วยที่กล้าเข้าไปบวกเพราะตรงนั้นเนี่ยมีเกมรับของทางพีทีประจวบขวางอยู่ด้วยนะฮะ
บอลเข้ามาที่ชุติพลทองแท้เอ้าแล้วไปเล่นยากตรงนี้อินเกรโซกดด้วยขวาโอ้โหครับถากเสาไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
เอา นี่ฮะบอลของบุรีรัมย์ไม่ต้องการจังหวะอะไรมากมายเลยนี่ไปพลาดให้ตรงนี้แล้วตัดได้ตรงกลางอินเกรโซจี้เข้ากรอบเขตโทษหัวกะโหลกแล้วกดขวาลูกนี้ถากเสาออกไปไม่ไกลครับ
ตรงนั้นนี่ยี่สิบหลาได้ครับตรงหัวกะโหลกเลยครับแม่แต่ว่ามันถากเสาไปครับมาที่วิลเล่นโมต้าขอยิงสักหน่อยนะครับแม่คือโอกาสเข้าไปพื้นที่สุดท้ายทำไม่ได้ครับโมต้าบอกต้องจบแล้วครับจังหวะนี้
ครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับในที่สุดก็มาถึงจังหวะสุดท้ายได้จนได้ฮะ
เอาครับเป็นรัชพลนาวันโนครับเปิดด้วยขวาเข้ามาโอ้โหมีโอกาสโขกเลยครับอดุลหมื่นสมานครับมาแอบอยู่ที่เสาไกลครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ ตามช่องมาครับชุติพลมีเติมทางซ้ายวิลเลียมเอนริเก้แม่ติด อิสมาตุลาเยฟแล้วมาครับวิลเลียมเอนริเก้ในกรอบเขตโทษเข้าซ้ายแม่แต่ว่าเนี่ยครับมีเสียงนกหวีดดังครับน่าจะเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วครับ
โอ้โหนี่กำลังหัวเสียเต็มเต็มเต็มกำลังครับตอนนี้หัวร้อนสุดจุด สุดๆแล้วครับตอนนี้ <laughs> วิลเลียมเอ็มวีเก้ หลายๆจังหวะบอลมันไม่เป็นไม่เป็นใจกับเขาเลยครับ และผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับ เป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนเนี่ยบุกไปนำได้จากสุภชัยใจเด็ดในนาทีที่สิบสี่นะครับ ข้างๆสนาม
เอาละครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลังครับ
ครับ
มงหนักได้ทีนี้จะมีเกมสวนไหมครับเควินอินเกรโซ
โอ้โห
แล้วไหลมาลูกนี้เอาแล้วครับหลุดไปแล้วครับหลุดเดียวจักรพันธ์แก้วพรหมไหลมาสุปโชคสารชาติยิงไปติดเซฟขวัญชัยอีกครับ
โอ้โห
โอ้โหคือลูกนี้นี่จักรพันธ์ใจกว้างเป็นแม่น้ำด้วยครับ
โอ้โหนี่ฮะจังหวะสวนกลับเจ็บๆเลยครับของบุรีรัมย์
สองผู้เล่นบราซิล ของพีทีประจวบ เป็นขวาของวิลเลนโมต้าโอ้โหดูครับแม่เป็น
โอ้โห
super save เลยครับของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
โค้งได้อย่างใจคิดเลยครับทางวิลเลนโมต้าบอลออกจากเท้าไปเนี่ยคมกริบน้ำหนักได้แต่ศิวลักษ์ครับตบออกไปปลายมือเลยเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าต้องมาทางนี้แต่ว่าบอลมันแรงฮะสปริงเข้าเท้าไปเต็มๆแล้วก็ จัดการลูกนี้อยู่หมัดครับศิวลักษ์เทพสูงเนิน
คือต้องยอมรับว่านักเตะทั้งสองทีมไม่พักกันเลยครับมาทางขวาจักรพันธ์แก้วพรหม
ครับ
จักรพันธ์มองตรงกลาง แล้วไหลมาสุปโชคโอ้โหเนี่ยครับ
อือหือ
แม่เนี่ยมีโอกาสซัดด้วยขวาครับเน่งๆแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบครับ
ครับ
วิลเลียมเอนริเก้มาสูตรเดิมไหมคราวนี้ไม่ผ่านสัสลักษณ์ดวลกันโอ้โหสัสลักษณ์เอาแล้วมาครับวิลเลียมเอนริเก้เข้าซ้ายกดโอ้โห
เอ้า โอ้โห
ครับ แม่ยิงลูกนี้น่าผิดหวังครับอุตส่าห์แหวกมาได้แล้วครับยาโต้บาสน่าไปทางขวาครับ บอลอยู่ที่อมร เปิดลูกนี้ฉลับมาเอ้าหุ้ยแล้วปล่อยบอลตรงโอ้โหครับแม่ไม่เล่นยากแล้วเป่าจุดโทษครับ
อ้าวจนได้เลยครับ
โอ้โหเอาละครับคุณศิลป์คุณนพเดชเมืองงามเป่าจุดโทษครับ
จนได้ครับ โอ้โหไปบอกปล่อยบอลตกอย่างนั้นได้ยังไงครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใคร เนี่ย
เนี่ยครับบอลเปิดจากอมรไปฉลับ
นี่ออกไปกักกันเองครับระหว่างทางเรโตเคลิชกับทางพรรษาเหมวิบูลย์ครับต่างคนต่างนึกว่าเพื่อนจะเข้าครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้ย
คือบอลกระโดนแล้วเหมือนไปโดนมือของเรนาโตเคลิชแล้วครับ
ครับ
อืมเนี่ยครับ
นี่คือ ไม่ต้อง วี อาร์ คือนี่คือผู้ตัดสินเห็นเองเลยครับ
เนี่ยครับคือบอลพอมันฉลับมา แล้ว ถ้าจะบอกว่าจุดที่พลาดก็คือทั้ง พรรษาแล้วก็เรนาโตเคลิชไปปล่อยบอลตกแหละครับ อีกรอบแล้วยืนยันครับเป็นจุดโทษครับของเจ้าถิ่นพีทีประจวบ
โอ้
เอฟ ซี ครับ
เขายังยืนยันอยู่ว่าเพราะว่าอาการเคลิชเนี่ย
สัญญาณมา วิลเลนโมต้าขวาลูกนี้ข้ามคานครับ
โอ้โห
โอ้โหยิงลูกนี้ข้ามคานไปเฉยเลยครับวิลเลนโมต้า
วิลเลนโมต้าครับนี่คือจังหวะการยิงจุดโทษ ที่ชี้ผลแพ้ชนะในเกมนี้เลยช่วงเวลาที่ครบมานี่ก็ ทดมานี่ครบแล้วนะฮะทีนี้เหลืออยู่ที่ คุณนพเดชเลยครับว่าจะยังไงครับ
โอ้โหเป็นเกมที่ออกรถออกชาติจริงๆครับ ตอนนี้ทดเกินมา จะสี่สิบวินาทีแล้วครับที่สามอ่าวสเตเดียม
ดราม่าดีจริงๆครับบอลไทยลีก ไม่เหมือนที่ไหนในโลกครับ แล้วคุณนพเดชเป่าจบเกมไปเลยครับบุรีรัมย์บุกมาชนะพีทีประจวบได้ถึงบ้านถึงสามอ่าวเนี่ยหนึ่งประตูศูนย์ครับได้ประตูจากสุภชัยใจเด็ดในนาทีที่สิบสี่ครับ